สวัสดีครับนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับผมที่ทักเข้ามาสอบถาม นะครับ เกี่ยวกับลูกเจ้าซอมบี้นะครับ วันนี้ผมพามาดู1ชุดนะครับผม ชุดนี้นะครับผมจะเป็นซอมบี้บวกเพชรมีโชคนะครับผมเพชรมีโชคที่ชนะ11ล้านนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด8ตัวนะครับผมแบ่งตัวละ300บาทนะครับผม ไปส่งได้ประมาณวันที่25นะครับ พาพี่ๆชมนะครับ ชุดนี้มันจะสวยๆเลยนะครับ เรื่อง ตีหลังเรื่องประกบบนนะครับไว้ใจซอมบี้ได้เลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆนะครับสวย สวยจัดนะครับ สำหรับพี่ที่ทักเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ลูกเจ้าซอมบี้นะ มีมา แบ่ง8ตัวนะครับพี่ ซอมบี้จะไม่ได้แบ่งเยอะนะครับไม่ได้แบ่งเยอะ นานๆจะมาแบ่งทีนะครับนานๆเราจะค่อยๆเอามาแบ่งนะครับอันนี้คือชุดเล็กนะครับชุดที่โต3เดือนแล้วไม่ได้แบ่งแล้วครับพี่ผมรอเตะนะครับ3เดือนกว่าเกือบ4เดือนเนี่ยผมไม่ได้แบ่งนะครับรอเตะอย่างเดียวเลยนะครับ รอเช็คก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นชุดนี้นะครับผมลูกซอมบี้นะครับ แบ่งเป็นชุดนี้อย่างเดียวเลยนะครับ สวยจัดนะครับ ใครที่เล่นสายเชิงนะครับต้องเอาลูกซอมบี้ไปเล่นนะครับยังไงก็ต้องเอาไปเล่นนะครับลูกซอมบี้นะครับ เรื่องจริงเลยนะครับ ของดีนะครับ สุดๆ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผม ติดตามลูกเจ้าซอมบี้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ๋อที่ทักมาแบ่งเป็นไก่ 3-4 เดือนตอนนี้ไม่ได้แบ่งแล้วครับพี่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้แบ่งเลยนะครับ ลูกซอมบี้ตอนนี้ไม่ได้แบ่งเลยนะครับ แต่จะแบ่งเป็นชุดเล็กนะครับแบ่งเป็นชุดเล็กนะครับชุดนี้มี8ตัวครับพี่ๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มี8ตัวนะใครชอบนะครับทักมาเลยนะครับ 0822687991 นะครับพี่ๆนะครับทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ มี8ตัวนะครับชุดนี้มี8ตัวนะครับ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ หรือใครอยากชมคลิปลูกนะครับผมของ เจ้าซอมบี้นะครับผมก็ ทักมาได้ที่ Line ID นะครับ 0822687991 นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะพี่เสียงไก่ร้อง นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่คือพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากแนะนำพี่ๆนะครับผมได้เอาลูกเขาไปเล่น เพราะว่าผลงานเด่นชัดเหลือเกินนะครับผมตีหลังจริงๆตีหลังให้ดำตีหลังเข้า